เราอยู่กันหลายคนนะคะ เราก็ทราบอยู่ว่าจะมีเรื่องของไวรัสอะไรระบาดนะคะ จะมีแจกเจลแจกหน้ากากด้วย เชิญค่ะ มีนายทุนเหรอคะ ไม่มีค่ะดิฉันออกเองทุกบาททุกสตางค์
จำไว้นะว่าพวกกูอ่ะออกมาด้วยตัวเองแล้วก็ไม่อายใครค่ะ แต่ว่าที่กูใส่เนี่ยเพราะกูกลัวตายเนาะ
วันนี้เป็นครั้งที่2แล้วค่ะ เรียนคณะสังคมศาสตร์ภาควิชานิติศาสตร์
รัฐศาสตร์อยู่ธรรมศาสตร์ค่ะ
วิทยาลัยนวัตกรรมค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ผมเรียนคณะวิศวะครับ
ครุศาสตร์ค่ะที่เห็นวันนี้คือ 50% เลยอ่ะเป็นวัยผู้ใหญ่วัยทำงานอย่างเงี้ยมีเด็กมาด้วยก็รู้สึกว่าอย่างน้อยๆเขาก็ตระหนักในความสำคัญของจุดนี้ เพราะว่ามันคือสังคมที่เขาอยู่ไม่ใช่แค่นักศึกษาอยู่ แต่ทุกๆคนในสังคมอยู่ ถ้าเอาคร่าวๆแค่เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคณะครุศาสตร์นะคะก็คือการศึกษาของเราย่ำแย่มากแล้วความเหลื่อมล้ำก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
มัน suffer มากๆอย่างหนึ่งเลยคือการคมนาคม infrastructure แม่งคือแบบมันไม่เอื้ออำนวยต่อทุกคนน่ะสวัสดิการต่างๆเช่นการรักษาพยาบาลง่ายๆคือคนที่ไปโรงพยาบาลรัฐ30 บาทเงี้ยแม่งคือต้องรอต้องมีคิวเข้าคิวกว่าจะได้ตรวจกว่าจะอะไรเงี้ยใช้เวลาเป็นอย่างต่ำใน1วันนะ5 ชั่วโมงเราเคยเข้าไปอย่างเงี้ย
ทำไมค่าครองชีพที่สูงขึ้นมันถึงมากระทบเราอะเรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะใช้ชีวิตโดยค่าแรง300 บาท อย่างน้อย300อะคนต้องสามารถใช้ชีวิตได้ในวันหนึ่งแล้วเหลือเก็บอะไม่ใช่ว่าใช้แล้วหมดไปวันๆหมดไปวันๆไม่เข้าใจนโยบายรัฐว่าการที่เลือกแจกเงินอะมันคือการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและแก้ปัญหาความจนจริงๆแน่แล้วหรอ
ป้าเหรอขายข้าวแกงค่ะตอนนี้กระทบอย่างแรงเลยของแพงแต่คนกำลังซื้อได้น้อยมาก
อย่างตัวผมเนี่ยเคยทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนประมาณ 3-4 หมื่นตอนนี้ผมตกงานเพราะว่าเศรษฐกิจบริษัทปิดตัวโรงงานปิดตัวต้องมาขายลอตเตอรี่นะครับเพื่อให้อยู่รอดในสภาพเศรษฐกิจยุคนี้ คนที่เรียนมหาลัยเนี่ยระดับนักศึกษาที่จะออกไปทำงานเป็นผู้ใหญ่เนี่ยคิดเองได้แล้วก็รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกในบ้านเมืองนะครับ
ถามคนแถวนี้ก็ได้เขารู้สึกถึงความไม่ยุติธรรมรู้สึกถึงความที่มันลักลั่นบางอย่างเขาถึงออกมา
เราเห็นความไม่ชอบธรรมของรัฐบาลนี้มาตั้งแต่แบบการเข้ามาแล้วอะคุณฉีกรัฐธรรมนูญมาแล้วคุณก็เข้ามาแบบเผด็จการแล้วคุณก็เขียน รัฐธรรมนูญหรือแบบกฎต่างๆที่คุณแบบเขียนขึ้นมาเพื่อเอื้อเพื่อพวกพ้องตัวเองแล้วคุณก็ทำเหมือนกับว่าคุณมีการเลือกตั้งคุณมาโดยแบบถูกต้องแต่ที่จริงแล้วมันไม่ถูกเลยอ่ะมันไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรมหรือแบบนิติรัฐเลยจุดยืนของแต่ละคนน่ะเราว่าทุกคนน่ะอยากจะเห็นประเทศเดินไปข้างหน้าเรารักประเทศนี้เหมือนกันเราไม่ได้ชังชาติ วาทกรรมนี้ไม่ควรเอามาใช้ด้วยซ้ำ
แนะนำรัฐบาลหรือคุณประยุทธ์คือผมมองว่ารัฐบาลคุณประยุทธ์เนี่ย เกินเยียวยาที่จะแนะนำแล้วครับเพราะว่าเขาไม่ฟังเสียงประชาชนเลย
เขาควรจะรื้อโครงสร้างที่เขาหยั่งรากฐานอะเอาไว้ให้หมดเลยเว้ยแล้วตัดสินใจในการยุบสภาแล้วมาดูกันว่าเสียงข้างมากเนี่ย เขาจะเลือกคุณไปทำงานอีกหรือเปล่ามันคือการสร้างความบริสุทธิ์ใจในการทำของเขามากกว่า set zero ค่ะสำหรับเรา
ประชาธิปไตย